ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซูหยุนหยุนก็รู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าในชีวิตก่อนเนี่ยซูหยุนหยุนเป็นถึงจอมยุทธอมตะขั้นสูงสุด เป็นคนที่คอยหนุนหลังคนอื่น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีคนอื่นอ่ะคอยหนุนหลังมัน ทำให้มีความรู้สึกแบบ มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลย ตื้นตันถึงขนาดร้องไห้เลย แล้วจู่ๆก็มีตัวละครหนึ่งในลูกศิษย์ของอี้เฟิง โผล่ออกมาจากหอสมุด แล้วก็ตะโกนบอกว่าไอ้หนังสือ One Punch Man เนี่ย เทพบุตรหมัดเดียวจอดเนี่ยสุดยอดจริงๆเลย แล้วก็บอกว่ามันหัวล้านอ่ะเพราะหนังสือเล่มนี้เลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่ามีหน้ามาหัวเราะด้วยนะ แล้วมันก็ยังพูดอีกว่า ถ้าเกิดสมมติมันสามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยหมัดเพียงหมัดเดียวแล้วก็ มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดาบอีกต่อไปแล้ว มันก็แบบเอาดาบที่แบบเป็นระดับบรรพกาลนะมาหักโชว์ต่อหน้าเลย แล้วภาพก็ตัดมาที่ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ น่าจะเป็นลูกศิษย์เหมือนกัน ลูกศิษย์อีกคนนึง อ่านเกี่ยวกับว่าการทำฟาร์ม การเลี้ยงสัตว์อยู่ เป็นเป็นตำราคัมภีร์นะ แล้วมันก็เห็นไข่ที่มันแบบว่าเฝ้าทนุถนอมดูแลกำลังฟักมาเป็นตัวแล้ว แล้วเหมือนพลังในตำรา มันส่งผลนะทำให้ไข่ที่ฟักออกมาเนี่ย เป็นนกฟีนิกซ์ที่เป็นสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ด้วย อันนี้ก็ดีใจใหญ่เลย เพราะว่ามันเป็นผู้สืบทอดทายาทของแบบตระกูลราชวงศ์อสูรด้วย ก็คือ <laughs> ทำให้มันอะรู้สึกว่าเอ้ยเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่มันฟัก นกฟีนิกซ์ที่มีสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้ เท่ากับว่ามันอะเหมือนแข็งแกร่ง ก้าวข้ามผ่านบรรพบุรุษมันไปแล้ว เพราะว่าบรรพบุรุษมันอะไม่เคยมีใครสามารถฟักไข่นกฟีนิกซ์ที่เป็นสายเลือดเทพได้มาก่อนเลย แล้วก็ตัดมาอีกลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะ กำลังชักกระบี่ชักเข้าชักออกนั่นแหละ แล้วก็ยืนอ่านตำราอยู่ ไอ้ศิษย์พี่หวูนะที่เป็นร่างไอ้จอมยุทธอมตะอะไรสักอย่างอะที่ เหมือนแบบมาแซงปลอมเป็นแบบว่าลูกศิษย์สำนักชิงหนิวเนาะแล้วก็ตอนนี้พระเอกแบบว่าเอามาเป็นลูกศิษย์เรียบร้อยแล้ว ก็มาสงสัยว่าเอ้ย ไอ้ศิษย์น้องเนี่ยมันกำลังฝึกฝนอะไรอยู่กันนะเห็นยืนอ่านหนังสืออยู่เฉยๆชักดาบเข้าชักดาบออกอยู่นั่น แล้วจู่ๆไอ้ศิษย์น้องนี่ก็หันมาเอาดาบสสับลงมากลางหัว ไอ้ศิษย์พี่หวูนี่ก็ต้องแบบว่าทำท่ารับดาบเลยฟึบประกบดาบไปเลย แต่ว่าการที่มันมารับดาบเนี่ย มันไม่ได้รับด้วยแบบว่าเจตจำนงหรือความตั้งใจของตัวเองนะเหมือนแบบว่ามันถูกทำให้แบบว่า ต้องมารับดาบเนี่ย คือมามามาแบบเหมือนบังคับอะเหมือนร่างกายมันไปเองอะ กลายเป็นว่าโอ้โหไอวิชาเพลงดาบคัมภีร์ที่ไอ้นี่มันอ่านอะมันใช้สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ได้ด้วย เมื่อลูกศิษย์คนสำคัญต่างๆได้โชว์ความสามารถไปแล้ว เวลาก็ผ่านไปครึ่งปีอย่างรวดเร็ว อี้เฟิงก็มานอนคิดว่าเพราะว่าใบปลิวน่ะถูกส่งออกไปทำให้ตอนนี้จำนวนลูกศิษย์ที่มีระดับความสามารถปกติธรรมดาเนี่ยได้เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นยี่สิบเก้าคนแล้วแต่ว่าไอ้พวกลูกศิษย์พวกนี้ดูเหมือนแบบว่า <laughs> มันจะไม่สนใจการฝึกวิชาเลยมันสนใจแต่อ่านหนังสือแต่เล่นไปวันๆพระเอกมันก็มองแบบในมุมมองมันนะคิดเป็นอย่างนั้นทั้งที่ตำราของมึงอ่ะ คนอื่นเขาอ่านแล้วเป็นแบบสุดยอดตำราเทพเลยนะแต่มันก็เออไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงแล้วมันก็ไม่ใช่จอมยุทธเพราะว่าตัวมันเองก็ไม่มีวรยุทธ์ไงก็ไม่รู้จะเอา เทคนิควิทยายุทธอะไรไปสอนไอ้ลูกศิษย์พวกนี้เนาะ แล้วก็มีศิษย์น้องคนที่ยี่สิบแปดนี่รองสุดท้ายเลยชื่อว่าเสี่ยวจาน ก็มาคารวะท่านอาจารย์อี้เฟิง มันมาบอกอี้เฟิงว่ามันมีเรื่องสำคัญน่ะเป็นธุระของทางบ้านต้องรีบกลับไปทำก็เลยขออนุญาตอาจารย์น่ะให้อนุญาตมันกลับบ้านด้วย อี้เฟิงก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบดูรีบร้อนกลับบ้านจังเลย ไอเสี่ยวจานมันก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอ่ะถูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมี กำหนดแต่งงานไว้แล้วเพราะว่าแต่ก่อนคนจีนจะมีแบบว่าตระกูลที่เป็นแบบพี่น้องหรือสนิทกันหรือรู้จักกันไม่ใช่พี่น้องเป็นตระกูลที่แบบเคยหรือว่าคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอ่ะ แล้วแบบเขาชอบถ้ามีลูกสาวกับลูกชายเขาชอบจับคู่แต่งงานกัน แต่ทีเนี้ยมันก็เล่าให้ฟังว่า ฝ่ายผู้หญิงอ่ะ มันเห็นว่าตอนเนี้ยตระกูลของเสี่ยวจานเนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณว่ามันเริ่มตกต่ำมันไม่ค่อยแบบแข็งแกร่งไม่ค่อยแบบว่าคู่ควรกับมัน ก็เลย ยกพวกมาที่บ้านแล้วก็จะแบบขอประกาศ ยกเลิกงานมั่นงานแต่งงาน ก็คือ ที่มั่นหมายไว้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบรุ่นบรรพบุรุษมั่นหมายไว้นะก็คือจะขอยกเลิกไปเลย อีเฟิงก็หา คิดจะมาถอนมั่นถอนการแต่งงานกันเหรอไอ้พวกนี้เนี่ยแม่งดูถูกลูกศิษย์กูนี่หว่า ทีนี้อีเฟิงก็เลยสั่งฮะ เจ้าลูกศิษย์สั่งซูหยุนหยุนนะ ให้ร่วมเดินทางไปกับศิษย์น้องคนที่ยี่สิบแปดของเจ้าหรือว่าไอ้เสี่ยวจานเนี่ยแล้วก็ให้พาคนไปส่วนหนึ่งด้วย เหมือนไปคอยดูเชิงไปคอยคุมเชิงไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะฝ่ายผู้หญิงอะนะที่จะมายกเลิกงานแต่งงานอ่ะไม่ให้แบบมันก่อเรื่องก่อปัญหาไงให้พวกนี้คอยปกป้องเสี่ยวจาน ไอ้ซูหยุนหยุนก็แบบฮึกเหิมเลยบอกเอ้ย เป็นใครวะกล้ามาแบบว่า รังแกศิษย์น้องของเราลนหาที่ตายชัดๆก็เลยบอกพวกพี่น้องของเราไปกันเถอะนี่ก็ พาศิษย์น้องศิษย์พี่ไปส่วนหนึ่ง ก็มีไอ้หนุ่มวันพันช์แมน ซึ่งหน้าตาหัวโล้นคล้ายๆไซตามะของเรานี่เองแล้วก็ผู้ฝึกฝนคัมภีร์เพลงดาบแล้วก็ ไอ้คนที่ฟักได้ฟีนิกซ์สายเลือดเทพอะ เสี่ยวจานก็รู้สึกวางใจเพราะว่าถึงแม้ตัวมันอะจะแบบไม่ค่อยมีระดับวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งอะไรแต่ว่าถ้ามีคนจำนวนนี้ไปด้วยกันกับมันแล้วก็อย่างน้อยก็วางใจแล้ว แต่จู่ๆซูหยุนหยุนก็ชะงักเว้ยเหมือนแบบนึกได้ว่าลืมอะไรบางอย่างก็เลยบอกว่า ศิษย์น้องเสี่ยวจานอะเจ้ากลับไปก่อนนะเดี๋ยวข้าตามไป เสี่ยวจานก็ถามว่ามีอะไรหรอซูหยุนหยุนก็บอกว่า มันจะเดินทางตามหลังเสี่ยวจานไปหลังจากที่ศิษย์น้องคนที่สิบแปดเนี่ย เดินทางมาถึงแล้วกลับมาถึงสำนักแล้วไอ้พวกข้างหลังก็ฮะอึ้งเลยแสดงว่าไอ้ศิษย์น้องสิบแปดเนี่ยแม่งต้องตัวแสบแน่เลย ไอ้ลูกศิษย์ที่ฝึกเพลงดาบก็บอกว่า อย่าเลยไม่เห็นจำเป็นต้องเอามันไปเลยไอ้ศิษย์น้องคนที่สิบแปดเนี่ยเพราะว่าเวลาต่อสู้คือมันน่ากลัวมากมันสู้แบบคือมันถึงกับแบบว่าเวลาต่อสู้นะมันคลั่งบางทีก็ทำลายพวกเดียวกันบางทีก็แบบระเบิดตัวเองด้วยนะอย่างโหดเลย ไอ้ซูยุนยุนก็เออว่ะใช่งั้นไม่รอแล้วดีกว่าแต่กำลังจะก้าวเท้าออกไป แมงกระเสือกแบบหูดีไงไอ้ลูกศิษย์คนที่สิบแปดเนี่ย ตะโกนมาแต่ไกลเลยพุ่งลงมาจากท้องฟ้าบอกเฮ้ยได้ยินว่าจะมีการต่อสู้เหรอคือแบบมันชอบไง มันก็ตื่นเต้นเลยว่าเฮ้ยศัตรูเขาเนี่ยจะเป็นใครกันนะแล้วก็ถ้าเกิดจู่ๆมันพุ่งเข้าไปแล้วระเบิดตัวกลางกลุ่มศัตรูเนี่ย โอ้มันคงจะเป็นภาพที่น่าดูชมไม่น้อยเลยน่าดูชมอีหยังวะ <laughs> มึงบ้าคนเดียวคิดอยู่คนเดียวแม่งระเบิดแล้วเขาตายกันแขนขากระจุยใครจะอยากไปดูแบบสภาพแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็คือลูกศิษย์หมายเลขสิบแปดชื่อหงเฟิงควงไอ้พวกนี้ก็อ่าสวยแล้วชิบหายแล้วแม่งมาแล้วไม่ทัน ไอ้ซูหยุนหยุนแม่งก็เสือกชะงักรอถ้ามึงรีบไปแต่แรกก็ไม่ต้องแบบเจอมาแล้ว และภาพก็ตัดมาณดินแดนต่างมิติ ที่อาณาจักรโดมสวรรค์ภายในเมืองดาราสวรรค์ และเรื่องราวต่อจากนี้จะเกิดขึ้นที่ภัตตาคารร้านอาหารนะครับ ก็มีคนมาประจบประแจงสาวน้อยผมสีน้ำเงินผมสีม่วงคนนี้แบบ ขอดื่มให้ท่านหญิง ในฐานะที่เป็นตัวแทนของตระกูลเว่ยของตระกูลนู้นตระกูลนี้ตระกูลเฉินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่ามาแสดงความเคารพอ่ะ ก็คือเหมือน <laughs> มาประจบนั่นแหละ และเธอคนนี้ ก็คือคู่หมั้นหรือว่าคนที่จะต้องแต่งงานกับเสี่ยวจาน เป็นลูกศิษย์ของสำนักพูดแห่งสูงสวรรค์ชื่อหลิวลู่หยาน ส่วนคนนี้คือ หัวหน้าตระกูลเสี่ยวเป็นพ่อของเสี่ยวจานชื่อว่าเสี่ยวหยุน มันก็นึกย้อนความหลังว่า หนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยตระกูลหลิว ซึ่งเป็นตระกูลของยายผู้หญิงคนเนี้ย เออก็ได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากตระกูลเสี่ยวของมัน ทำให้ตระกูลหลิวเนี่ย มีการเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว เพื่อที่ตระกูลหลิวเนี่ย จะตอบแทนความใจดีความช่วยเหลือเกื้อกูลของตระกูลเสี่ยว พ่อของหลิวลูหยานน่ะก็ได้แบบว่า มอบหลิวลูหยานน่ะให้เป็นภรรยากำหนดการแต่งงานเออเหมือนว่าตกลงกันไว้อ่ะ แต่พอเวลาผ่านไปก็พบว่าหลิวลูหยานแม่สาวผมม่วงคนเนี้ยมีระดับความสามารถชั้นหนึ่งที่ไม่เป็นสองรองใครเลย ฝึกวิชาแค่แป๊บเดียวก็สามารถเป็นจอมยุทธอมตะแห่งมวลมนุษย์ได้ แล้วพอแบบมันแข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้แล้วนะความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลอ่ะตระกูลเสี่ยวกับตระกูลหลิว ก็เริ่มแบบเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย เหมือนพอแข็งแกร่งขึ้นก็เริ่มเริ่มแบบหยิ่งผยองแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นสำนักพูดแห่งสวงสวรรค์ที่เป็นสำนักที่หลิวลูหยานเนี่ยไปเป็นลูกศิษย์อยู่อ่ะ ก็เป็นเหมือนสำนักอันดับหนึ่งที่คอยปกครองดินแดนทางตอนใต้ของดินแดนต่างมิติ และแถมยังสนิทกับพวกในราชวงศ์ในจักรพรรดิด้วย ทำให้ตอนนี้ความแตกต่างระหว่างตระกูลหลิวกับตระกูลเสี่ยวมันยิ่งห่างกันออกไปอีก จากแต่ก่อนที่ตระกูลหลิวแบบต้อยต่ำและตระกูลเสี่ยวแบบคอยค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะกลายตอนนี้ตระกูลหลิวมันแบบพุ่งทะยานแซงตระกูลเสี่ยวไปเยอะมากแล้ว และยายนี่นะ ยายหลิวลูหยานเนี่ยก็มาถามว่าหัวหน้าตระกูลเสี่ยวเป็นยังไงบ้าง เรื่องที่แบบมันขอยกเลิกการแต่งงานการมั่นการแต่งงานเนี่ยกับเสี่ยวจาน ไอ้พวกไทยมุงพวกคนที่อยู่รอบๆในสถานที่นั้นก็แบบหัวเราะเยาะว่าเออ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่ตระกูลหลิวอยากจะแบบขอถอนการแต่งงานกับตระกูลเสี่ยว เพราะว่าตอนนี้ตระกูลหลิวแบบมันอยู่สูงแบบเกินที่ตระกูลเสี่ยวจะเอื้อมถึงละและพวกนี้มันก็เหมือนหัวเราะเยาะว่า ในดินแดนต่างมิติเนี่ย การที่ถูกถอนการแต่งงานถือว่าเป็นแบบความอับอายที่ใหญ่หลวงที่สุดแล้ว แล้วพ่อของเสี่ยวจานที่เป็นหัวหน้าตระกูลก็ดูออกว่าอ๋อที่มันเชิญตระกูลมาหลายๆตระกูลเนี่ยเพื่อแบบมากินเลี้ยงในภัตตาคารที่มันนัดเจอกันเนี่ย ก็เพื่อจะสร้างสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาก็คือเหมือนจะประกาศต่อหน้าตระกูลอื่นๆเลยว่าจะขอยกเลิกการแต่งงานให้ตระกูลเสี่ยวเนี่ย อับอาย พ่อของเสี่ยวจานที่เป็นหัวหน้าตระกูลก็บอกว่าเออจริงๆอ่ะ ถ้าจะขอยกเลิกการแต่งงานอ่ะก็โอเค แต่ว่าต้องได้รับอนุญาตจากลูกชายมันก่อน แต่ว่าไอเนี่ยมันกลับแบบใช้วิธีชั่วช้าไงอีผู้หญิงเนี่ยใช้วิธีชั่วช้าคือ พาตระกูลอื่นมาเหมือนแบบเป็นสักขีพยานเออให้เห็นประจักษ์เลยว่ามันประกาศแบบยกเลิกการแต่งงานจริงๆนะต่อหน้าคนอื่นๆเลย พ่อของเสี่ยวจานเนาะหัวหน้าตระกูลเสี่ยวก็เลยแบบโมโหแล้วก็เลยบอกว่า เธอหลิวรูหยาน ไม่มีแบบว่าคุณสมบัติมากพอที่แบบว่าจะคู่ควรกับลูกชายของมันหรอกแล้วพวกที่มาด้วยเลยที่แบบฟังอยู่มันก็แบบถีบเลยถีบหัวหน้าตระกูลเสี่ยวเลย มันก็บอกว่าตอนแรกนะคิดว่ามีเส้นสายความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลหลิวหมายถึงไอ้ตระกูลเสี่ยวนะ ก็เลยแบบว่าไม่กล้าแตะต้องแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าตระกูลเสี่ยวอ่ะจะโดนตระกูล จะโดนตระกูลหลิวอ่ะทอดทิ้งซะแล้ว แล้วก็ขู่อีกว่าถ้าเกิดสมมุติไม่ยอมรับการขอยกเลิกการแต่งงานจากหลิวรูหยานเนี่ย พวกมันน่ะก็คือจะลุมตืบพ่อของเสี่ยวจานเว้ยไอ หัวหน้าตระกูลเสี่ยวเนี่ย พ่อมันก็แบบประกาศทั้งน้ำตาเลยว่า หลิวรูหยานเนี่ยเป็นคนที่ใจร้ายมาก ไอเสี่ยวจานหรือว่าลูกชายของมันเนี่ยได้แบบมีโชคชะตาที่แบบไม่คาดฝันเลยโชคร้าย จู่ๆก็เสียระดับวรยุทธ์ไปทำให้เหมือนแบบว่ากลายเป็นคนอ่อนแอยังต้องมาแบบว่าเสียใจจากการที่โดนหลิวรูหยานถอนการแต่งงานอีกมันก็เป็นห่วงลูกชายว่าลูกชายอ่ะ จะแบบแบกรับความรู้สึกยังไงจะทนได้ยังไงกัน ถ้าต้องเจอเหตุการณ์แบบว่าแย่ๆสองเหตุการณ์เนี้ยซ้ำซ้อนติดต่อกันเลย ไอ้พวกที่ฟังอยู่ก็ ไม่สนใจแบบมึงพร่ำอะไรอยู่ได้วะ ลนหาที่ตายนี่หว่าก็คือใส่เลยไม่สนใจที่พ่อของเสี่ยวจานพูดเลย แล้วตอนไอ้นั่นกำลังจะ ต่อยไปที่พ่อของเสี่ยวจานนะเสี่ยวจานก็มาถึงพอดีก็เข้ามายืนขวางบอกว่า อย่าทำร้ายพ่อนะ ไอ้พวกนี้ก็เลยหยุดชะงัก ก็แบบหัวเราะเยาะว่าเฮ้ยไอ้เจ้าขยะเนี่ยไอ้คนอ่อนแอในกระจอกเนี่ยกลับมาแล้วเว้ยฮู้ก็แบบล้อเลียนกันใหญ่เลยไอ้หลิวรูหยานเห็นว่า อดีตคู่มั่น อดีตคนที่ต้องแต่งงานด้วยกลับมาแล้วก็เลยบอกว่า รีบๆตัดสินใจมาไหนๆก็กลับมาแล้วอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไอ้เสี่ยวจานก็บอกว่า ถึงแม้ว่าพวกเราสองคนน่ะ จะต้องแต่งงานกันถูกมั่นหมายไว้ตั้งแต่เด็กว่าเมื่อโตขึ้นน่ะเราจะเป็นคู่สามีภรรยากัน แต่ว่าหลิวรูหยานเนี่ย มันได้แบบว่าเติบโตได้บรรลุพลังแบบเป็นจอมยุทธอมตะซึ่งแบบแข็งแกร่งเกินที่มันจะเอื้อมได้แล้ว และถึงแม้แบบ หลิวรูหยานต้องการจะขอถอนมั่นถอนการแต่งงานน่ะมันก็ไม่มีข้อกังขาหรอกเออก็ไม่ขอปฏิเสธหรอกอยากจะถอนก็ถอนไป แต่มันก็ว่าไอ้หลิวรูหยานไว้ว่า แต่ว่าทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกเพราะว่า มันพาตระกูลอื่นๆน่ะมาเป็นแบบสักขีพยาน มาดู การแบบว่ายกเลิกการถอนมั่นการถอนการแต่งงานเนี่ยคือเหมือนแบบว่าจงใจจะทำให้ตระกูลเสี่ยวของมันอับอาย จงใจแบบว่าทำให้พ่อมันอับอายเสี่ยวจานก็โมโหเว้ย ไอ้หลิวรูหยานก็บอกว่า นายน้อยเสี่ยวว่าเข้าใจผิดแล้ว มันแค่เชิญทุกคนที่มาอยู่ที่เนี่ยเพื่อแบบว่า มันแค่เชิญทุกคนมาที่นี่เพื่อแบบว่าคอยเป็นพยานเฉยๆไม่ได้แบบว่าต้องการแบบทำให้อับอายเลยเพราะว่าทุกๆคนอยู่ที่เนี่ยล้วนจะเป็นตระกูลที่แบบว่าสูงส่งตระกูลที่แบบยิ่งใหญ่กว่าตระกูลเสี่ยวเยอะนะเสี่ยวจานก็ไม่ยอมก็บอกว่า มันเป็นพยานอะไรกันพยานแบบขอยกเลิกการแต่งงานเหรอหรือว่ามาคอยเป็นพยานที่ดูความอับอายของพ่อของมันกันแน่ มันก็เหมือนแบบทวงบุญคุณเว้ยเสี่ยวจานก็บอกว่า ตั้งแต่อดีตแล้วนะที่ตระกูลเสี่ยวของมันน่ะ คอยให้การสนับสนุนหนุนหลังตระกูลหลิวในตอนที่ตระกูลหลิวอ่ะตกที่นั่งลำบากตอนที่แบบ ทุกข์ลำบากยากเย็นแสนเข็ญแต่ว่าเนี่ยมันกลับแบบถูกตอบแทนแบบนี้เหรอ ไอ้หลิวรูหยานก็บอกว่าก็บอกไปแล้วไงว่าท่านน่ะเข้าใจผิด มันก็แบบเอาเงินมาฟาดหน้าเลยเว้ยคือแบบว่า ตราบใดที่แบบมันยอมแบบว่ายกเลิกการแต่งงานนะของทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของมันเลยคือมีทั้งแบบว่า ยาวิเศษระดับสูงทั้งอาวุธศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็เงินทองอีกมากมาย ไอ้พวกไทยมุงไอ้พวกที่มาดูเป็นแบบว่าสักขีพยานก็บอกว่า เฮ้ยเสี่ยวจานนะมึงอย่าแบบพยองมากเกินไปเลย นายหญิงหลิวเนี่ยเขาก็ได้แบบว่าชดเชยค่าเสียหายให้แล้วไงเออชดใช้ให้แทนแล้วไงแล้วต้องการอะไรอีกวะ แต่เสี่ยวจานมันไม่ได้ต้องการเนี่ยมันก็รู้สึกแบบยิ่งแบบเหมือนแบบเอาเงินมาตบหน้าเหมือนยิ่งทำรู้สึกอับอายอีกอะ เสี่ยวจานก็เลยแบบว่าหงุดหงิดเลยก็เลยบอกว่าการแต่งงานเนี่ย มันจะไม่ยอมแบบว่าขอยกเลิกหรือว่าถอนการแต่งงานเลยมันก็จะแก้เผ็ดไอ้หลิวรูหยานเนี่ย และไอ้ ไอ้คนเดิมที่ถีบพ่อของมันนะเป็นคนของตระกูลอื่นที่แบบว่ามาเป็นสักขีพยานด้วยก็แบบโมโหเว้ยออกรับแทนหลิวรูหยานเลยว่า เป็นแค่พวกกระจอกแค่ขยะแท้ๆแต่กลับแบบว่ามาหยิ่งพยองยโสโอหังเหรอเท่ากับมึงลนหาที่ตายนะเนี่ยแล้วพุ่งมาแบบกำลังจะซัดหมัดใส่เสี่ยวจานเลย พ่อก็แบบเอ้ยจานเออระวัง เสี่ยวจานก็เหมือนยอมรับชะตากรรมแล้วก็คิดในใจ ว่าขอโทษนะท่านพ่อ เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่มันจะทำให้ได้ มันก็ทำได้แค่โทษตัวเองเพราะว่าตัวเองอ่อนแอไม่สามารถแบบว่าปกป้องใครหรือเอาชนะใครได้ แต่หลิวรูหยานก็บอกให้หยุดเถอะ การที่แบบว่าลงมือกับคนที่ไม่มีวรยุทธ์อะไรเลยอ่ะมันทำให้แบบว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงให้ชื่อเสียงของพวกเรามัวหมองไปเปล่าๆเหมือนแบบว่าบูลลี่คนอ่อนแอรังแกคนอ่อนแอ หลิวรูหยานก็บอกอีกว่า นายน้อยเสี่ยวอ่ะควรจะเข้าใจไว้นะ ว่าโลกใบเนี้ยว่าโลกที่มันอยู่เนี่ยเป็นโลกที่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะได้รับการยอมรับ ไม่มีอะไรที่แบบว่ามันยุติธรรมหรอกถ้าเกิดคุณนะไม่แข็งแกร่ง แต่ว่าหลิวรูหยานเนี่ยมันก็บอกว่านึกถึงความสัมพันธ์ อันดีที่เรามีต่อกันมาตลอดเนี้ยมันก็แบบไม่อยากแบบก่อเรื่องอะไรมากมายไม่อยากให้มันเป็นปัญหาอะไรเยอะก็จะให้โอกาสเสี่ยวจานเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองมันก็บอกกับเสี่ยวจานว่าจะให้เวลาเสี่ยวจานอ่ะสามปี มันจะรอเสี่ยวจานอยู่ที่สำนักพูดแห่งสวงสวรรค์ ถ้าภายในสามปีเนี่ยเสี่ยวจานสามารถเอาชนะมันได้นะเอาชนะหลิวรูหยานเนี่ยมันก็จะไม่ถอนมั่นไม่ถอนการแต่งงานแล้วก็ถึงขนาดจะยอมเป็นแบบว่าสาวใช้ให้ด้วยเสี่ยวจานจะทำอะไรกับมันก็ได้ แล้วก็ถึงแม้ว่าอยากจะถอนการแต่งงานหลังจากนี้แล้วมันก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่าถ้าผ่านไปสามปีแล้วเสี่ยวจานอ่ะยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันนะมันอ่ะ จะประกาศยกเลิกการแต่งงานการมั่นกับเสี่ยวจานต่อสาธารณชนเลยคราวนี้คือประกาศแบบต่อหน้าคนทั้งโลกเลย แล้วจู่ๆก็มีเสียงปริศนาไปบอกว่า ยายบ้าเธอเป็นใครกันถึงกล้ามาพูดจาสามหาว่าใช้เวลาถึงสามปี แบบเธอจะมั่นใจในตัวเองมากเกินไปแล้ว ปรากฏว่าเป็นศิษย์พี่คนที่ห้าก็คือเป็นลูกศิษย์คนที่ห้านะถ้าเทียบกับเสี่ยวจานแล้วคือมันต้องเป็นศิษย์พี่ไงเพราะว่ามันเข้าสำนักมาก่อนเสี่ยวจานเนาะไอซูหยุนหยุนเนี่ย มันก็บอกว่าการที่จะทำให้หลิวรูหยานเนี่ยกลายเป็นสาวใช้และคอยปฏิบัติเสี่ยวจานเนี่ยใช้เวลาแค่สามวันเท่านั้นแหละ ไม่จำเป็นต้องถึงสามปีหรอกนี่ แบบอย่างกับบอสเลยพูดมาแบบอย่างโหดอย่างเท่
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ